เดี๋ยวผมคันนี้นะครับเป็น Honda CBR ครับ 110R มาอีกแล้วครับ คันนี้ 2,000 กว่าโลนั่นเองครับ ปี 20 นะครับ นี่ฮะดอกยางเต็มอยู่เลยนะครับ ยังมีหนวดอยู่ตรงกลางเลยเนาะนี่เห็นไหมเอ่ย รถไมล์แท้นะครับ 2,000 กว่าโลแท้ๆเลย เป็นสีน้ำเงินนะครับคันนี้ นี่ฮะ ดอกยางฮะลึกตึบนะครับ ดูนิ้วผมนะครับนี่ปึ๊บนะครับเข้าไป หนามากครับดอกยาง ลึกจริง คันนี้สวยมากครับ เกรด A เลยฮะ สวยจริงๆนะครับ สภาพนางฟ้าครับ 2,000 กว่าโลนั่นเองนะดูชุดทรงชุดสีได้เลยนะครับนี่ผมจะค่อยๆไล่ไปให้ดูนะครับ นี่ฮะ นี่ครับผม สภาพของสภาพเครื่องนะฮะ ท่อเธอนะครับ ค่อยๆไล่นะ อันนี้เดิมๆนะครับบางโคนกระจกเดิมๆเลย นะครับผมนี่ รถสะอาดนะครับเนี่ยนะครับนี่ หน้าครับ ไฟหน้านี่สวยจริงๆครับ CBR นะครับ ออกแบบมารอบนี้นะครับ All New ของเขา งามจริงๆ นี่ครับ แบริ่งข้างซ้ายกันบ้างครับ สวยมากครับสวยมากๆเลย สภาพดีเยี่ยมนะครับสภาพดีเยี่ยมเลยคันนี้นะครับ 2,000 โลแท้ๆครับวิ่งน้อยมากนะครับ 2,000 กว่าโลนั่นเอง นะครับดูบนธงบนถังครับ ไม่มีรอยไม่มีบุบอะไรทั้งสิ้นนะครับถ่ายเห็นกันชัดๆนะครับ อันนี้สี ไม่เลย นี่นะ นี่ครับ งาม นะครับ อันนี้รถกรุงเทพด้วย โอเคประมาณนี้นะครับประมาณนี้เนาะ ดูหน้าไมล์กัน โช้คปรับระดับได้นะครับโช้คหน้า กุญแจ2ดอกแท้นะครับนี่ดอกนี้ยังหุ้มยางไว้อยู่เลย นะ เปิด กระพริบนิดนึง Honda จะกระพริบน้อยกว่ายามาฮ่านี่ไมค์ผมถ่ายกับกล้องผมนี่กระพริบกระพริบนะครับ 2,800 โลนะครับ ลองสตาร์ทฟังเสียงเครื่องเลยครับผม นิ่มจริงๆนะครับ ไม่ผิดหวังครับ Honda CBR เสียงนุ่ม ไพเราะครับเพราะจริงๆนะครับเสียงก็จะนุ่มๆนะครับ โอเคครับไปดูไฟหน้ากัน นี่ฮะไฟต่ำเขานะครับ ดูไฟสูง เห็นไหมสูงต่ำติดหมดนะ นะครับ เสียงนุ่มครับเสียงเพราะยัง ไฟท้ายครับ นี่ นะครับโอเค ผมจะลองเบิ้ลให้ฟังครับดูหน้าไมค์นะครับ แน่นมากครับรอบมาเต็มเนาะโอเค รถ CBR คันนี้ก็ประมาณนี้ครับผม แน่นจริงๆ 2,000 โลแท้นะครับ สภาพแบบนี้หายากมากครับสีน้ำเงิน นะครับ ไปหาCBRไมล์น้อยๆอยู่คันนี้แนะนำครับไมล์แท้แน่นอนครับจากที่นี่นะครับผม การันตีไมล์แท้นะครับ หายากนะครับรถไมล์แท้รถพวก Honda CBR พวกนี้ครับ โอเคครับผมสำหรับคันนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ มาดูตัวจริงได้เลยครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผม โอเคครับ